วันนี้นะคะก็พามาเที่ยวที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดชลบุรีหลายครั้งนะคะ ไม่เคยแวะเข้ามาเลย คราวนี้มากับเพื่อนๆนะคะพ่อๆในกลุ่มก็แนะนำมาค่ะ ว่าที่นี่ดีมากน่าจะเหมาะกับเด็กๆนะคะ พวกเราก็เลยแวะเข้ามาดูค่ะ ระหว่างรอเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเราก็มารอที่จุดนัดพบนะคะ ก็เจอเจ้าโครงกระดูกของปลาวาฬบูด้าตัวนี้เด็กๆก็ตื่นเต้นกันมากๆเลย มาถึงแล้วก็รีบไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ เห็นราคาตั๋วแล้วเนี่ยต้องบอกว่าว้าวมากๆค่ะผู้ใหญ่ 80 เด็ก 40 เท่านั้นมีกิจกรรมให้อาหารปลานะคะ อีกแค่ 50 บาท แล้วก็ยังมีโชว์นะคะ ให้อาหารปลาในแท้งที่นักประดาน้ำเนี่ยจะดำลงมานะคะ ให้เราดูเป็นรอบๆด้วย เรียกว่าราคานี้เนี่ย Amazing มากๆเลยค่ะ ถ้าใครเคยไป Sea Life ที่กรุงเทพมาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยราคาประหยัดกว่ากันเยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในบ้างนะคะว่าความเร้าใจเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการจัดแสงจัดสีในนี้นะคะ อาจจะเป็นรองนะคะAquarium ที่ต่างประเทศหรือว่าในกรุงเทพนะคะ แต่ว่าในเชิงของการให้ความรู้เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะทั้งความรู้เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ระบบนิเวศทางทะเลนะคะทำได้ดีทีเดียวค่ะ เด็กๆเนี่ยมีอะไรให้กระตุ้นความสงสัยอยากเรียนรู้ แล้วก็เรียกให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยอ่านป้ายให้ฟังตลอดเวลาเลยค่ะ ก็ถือเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับเด็กนะคะ ที่ชลบุรีนะคะรับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังนะคะ เด็กๆก็ได้รับความบันเทิงได้รับความรู้กันไปเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วยิ่งมากับเพื่อนเนี่ยสนุกกันมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เก็บเอาภาพบรรยากาศและกิจกรรมด้านในนะคะ เอามาให้ดูกันค่ะ เป็นน้ำจิ้ม ใครที่อยากมาเนี่ยค่ะ ต้องแวะมาเห็นด้วยตาของตัวเองนะคะ จะเห็นเลยว่าเนี่ยAquarium ของคนไทยเนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้ของต่างชาติเลยค่ะ